สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครูกาญจนสุดา นางามนาราวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งในคลิปนี้คุณครูนำเสนอหัวข้อ สิบสี่จุดหนึ่ง สถานการณ์การบวกในตอนที่หนึ่ง ในคลิปนี้เป็นเนื้อหาของบทที่ สิบสี่ เรื่องโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบ เรียนจบบทนี้แล้วนักเรียนสามารถแสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาการบวกจำนวนนับที่ผลบวกไม่เกินหนึ่งร้อยและแสดงวิธีหาคำตอบโจทย์ปัญหาการลบจำนวนนับที่ตัวตั้งไม่เกินหนึ่งร้อยมาดูสถานการณ์การบวกตัวอย่างแรกกันนะคะนักเรียน แก้วตามีของเล่นแปดชิ้น ขุนมีของเล่นสิบสี่ชิ้นนะคะ แก้วตาและขุนมีของเล่นรวมกันทั้งหมดเท่าไหร่ก็คือนำเอาจำนวนของเล่นของแก้วตาแปดชิ้น บวกกับจำนวนของเล่นขุนสิบสี่ชิ้นนะคะ แปดบวกสิบสี่เท่ากับ ยี่สิบสองนะคะ ดังนั้นแก้วตาและขุนมีของเล่นรวมกันทั้งหมด ยี่สิบสอง ชิ้นนะคะ ต่อไปนะคะ ขุนและแก้วตาบอกว่าพวกเรามีของเล่นอยู่ ยี่สิบสอง ชิ้น ส่วนต้นกล้าเอาของเล่นมาเพิ่มอีก ห้า ชิ้นนะคะ รวมมีของเล่นทั้งหมดเท่าไหร่ เป็นสถานการณ์การบวกก็คือต้องเอาจำนวนของเล่นของขุนและแก้วตา ยี่สิบสอง ชิ้น บวกด้วยจำนวนของเล่นที่ต้นกล้าเอามาเพิ่มอีก ห้า ชิ้นนะคะ จะเป็น ยี่สิบสอง บวก ห้า เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด นั่นเองค่ะ ดังนั้นรวมของเล่นทั้งหมดมี ยี่สิบเจ็ด ชิ้นนะคะ ต่อไปค่ะ ใบบัวมีของเล่นทั้งหมดอยู่ ยี่สิบ ชิ้น ส่วนครูมีของเล่นมากกว่าใบบัว สี่ ชิ้นนะคะ ดังนั้นครูมีของเล่นอยู่จำนวนเท่าไหร่ จะหาคำตอบได้โดยวิธีการบวกนะคะนักเรียน โดยนำเอาของเล่นที่ใบบัวมีทั้งหมด ยี่สิบ ชิ้น มาบวกด้วยจำนวนของเล่นที่คุณครูมีมากกว่าใบบัวอยู่ สี่ ชิ้นนั่นเองค่ะ ก็คือ ยี่สิบ บวก สี่ เท่ากับ ยี่สิบสี่ นะคะ ดังนั้นครูมีของเล่นจำนวน ยี่สิบสี่ ชิ้นนะคะ อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะนักเรียน ขุนมีหุ่นทหารเรือมากกว่าต้นกล้าห้าตัว ส่วนต้นกล้ามีหุ่นทหารเรือสิบตัวนะคะ มาดูสถานการณ์การบวกจากตัวอย่างนี้นะคะนักเรียน ขุนมีหุ่นทหารเรือเท่าไหร่ เราต้องนำเอาจำนวนหุ่นทหารเรือที่ต้นกล้ามีนะคะ คือสิบ สิบบวกด้วย จำนวน หุ่นทหารเรือของขุนนะคะที่มากกว่าต้นกล้าอยู่ห้าตัว ก็จะได้สิบบวกห้าเท่ากับ สิบห้านะคะ ดังนั้นขุนมีหุ่นทหารเรือสิบห้าตัวนะคะนักเรียน จากตัวอย่างทั้งหมดที่ผ่านมานะคะ เรียกว่าสถานการณ์การบวกนะคะนักเรียน ต่อไปทำแบบฝึกหัดนะคะ เติมตัวเลขแสดงจำนวน มีแบบฝึกหัดทั้งหมดอยู่สามข้อนะคะ เริ่มจากข้อที่หนึ่ง พี่เก็บไข่ไก่ได้ เป็นช่องว่างนะคะ นักเรียนสามารถเติมตัวเลขใส่ได้เลยนะคะ เพื่อที่จะให้เป็นสถานการณ์การบวกนะคะ นักเรียน พี่เก็บไข่ไก่ได้ สมมติว่า ยี่สิบ ฟองนะคะ น้องเก็บไข่ไก่ได้ สิบ ฟองนะคะ พี่และน้องเก็บไข่ไก่รวมกันได้ ก็คือนำจำนวน ยี่สิบ บวกกับ สิบ นะคะ ยี่สิบ บวก สิบ เท่ากับ สามสิบ ดังนั้นพี่และน้องเก็บไข่ไก่รวมกันได้ สามสิบ ฟองนะคะ ต่อไปแบบฝึกหัดข้อที่สอง ขุนมีเงิน สมมุติว่ามีเงิน ห้าสิบ บาทนะคะ ขุนมีเงิน ห้าสิบ บาท ต้นกล้ามีเงินมากกว่าขุน ห้า บาทนะคะ ต้นกล้ามีเงินเท่าไหร่ก็คือนำจำนวน เงินของขุนนะคะ ห้าสิบ บาทมาบวกด้วยจำนวนเงินของต้นกล้าที่มากกว่าขุนอยู่ ห้า บาทนะคะ ก็จะเป็น ห้าสิบ บวก ห้า เท่ากับ ห้าสิบห้า นะคะ ดังนั้นต้นกล้ามีเงินทั้งหมดอยู่ ห้าสิบห้า บาทนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ แบบฝึกหัดข้อสุดท้ายข้อที่สาม แก้วตามีตุ๊กตาหมี สมมุติว่ามี สิบแปด ตัวนะคะ แก้วตามีตุ๊กตาหมีอยู่ สิบแปด ตัว มีตุ๊กตาลิงมากกว่าตุ๊กตาหมี คุณครูกำหนดให้ เจ็ด ตัวแล้วกันนะคะนักเรียน แล้วแก้วตามีตุ๊กตาลิงอยู่เท่าไหร่นะคะ ก็คือต้องเอาจำนวน สิบแปด ก็คือตุ๊กตาหมีทั้งหมดนะคะ มาบวกกับ จำนวนตุ๊กตาลิงที่มากกว่าตุ๊กตาหมีอยู่เจ็ดนะคะ จะเป็น สิบแปด บวก เจ็ด เท่ากับ ยี่สิบห้า นะคะ ดังนั้นแก้วตามีตุ๊กตาลิงทั้งหมดอยู่ ยี่สิบห้า ตัวนะคะนักเรียน สิ่งที่ได้เรียนรู้เรื่องราวหรือสถานการณ์ที่แสดงให้เห็นถึงการนำจำนวนมารวมกัน สามารถเขียนแสดงด้วยประโยคสัญลักษณ์การบวก เป็นสถานการณ์การบวกนะคะ เด็กๆเรียนรู้จบแล้วทำการบ้านหน้า หนึ่งร้อยสามสิบห้า ถึง หนึ่งร้อยสามสิบหก เติมตัวเลขแสดงจำนวน และการบ้านหน้า หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เติมตัวเลขแสดงจำนวนและเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกนะคะ ในคลิปนี้ครูลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ